นิยายเสียงเรื่อง พระสนมท้ายวัง ประพันธ์โดย เจ้าหญิงเหมัน พากย์เสียงโดย พิมพิสา พระสนมท้ายวัง บทที่ 7 หลังจากหมินหมินตีสนิทเสี่ยวอิงได้สำเร็จนางก็ได้รู้ความลับของตำหนักจีฮวาเรื่องที่พระสนมจินยังไม่ได้ถวายตัวกับฮ่องเต้อย่างที่ทุกคนคิดเสี่ยวอิงที่โกรธแค้นพระสนมจินเล่าให้หมินหมินฟังอย่างหมดเปลือกว่านางถูกพระสนมทารุณอย่างไรบ้างอย่างตอนที่พระสนมสั่งให้นางไปหาธูปปลุกกำหนัดมาให้พอฮ่องเต้ที่ส่งมาค้างคืนที่ตำหนักจีฮวาได้กลิ่นธูปปลุกกำหนัดเข้าก็ต่อว่าพระสนมด้วยพระสุรเสียงเนิบนาบว่า เจ้ายังเป็นเด็กแต่กลับเรียนรู้ที่จะใช้วิธีสกปรกเช่นนี้เสียแล้วพระองค์ยังตรัสอีกว่าต่อไปจะไม่มาค้างที่ตำหนักจีฮวาอีกจนกว่าพระสนมจินจะโตกว่านี้และสำนึกผิดในสิ่งที่นางได้ทำลงไป พระสนมจินโกรธจนอาละวาดนางตามมาตบตีเสี่ยวอิงจนหน้าบวมปูดด่าทอว่าเป็นเพราะนางทั้งที่นางก็แค่ไปหาธูปปลุกกำหนัดตามที่พระสนมสั่งเท่านั้นไหนเลยจะรู้ว่าฮ่องเต้จะทรงจับได้ไหนเลยจะรู้ว่าพระองค์ไม่ชอบมารยาหญิงเป็นที่สุด ซือซือนั่งฟังคำบอกเล่าของหมินหมินพร้อมพยักหน้ารับรู้พอนางพูดจบซือซือก็หันไปสั่งเสี่ยวผิงที่ยืนฟังอยู่ด้วยว่า เจ้าไปหาธูปปลุกกำหนัดมาให้ข้าด้วย เจ้าค่ะ เสี่ยวผิงรับคำก่อนจะเดินออกจากห้องไปไวราวกับสายลม เช่นนั้นบ่าวกลับไปฝ่ายซักล้างนะเจ้าคะหมินหมินที่นั่งอยู่บนพื้นข้างๆตั่งเตี้ยของซือซือลุกขึ้นยืนนี่เป็นเวลาที่นางกลับมาเอาเสื้อผ้าสกปรกที่ตำหนักเหลียนฮวานางจึงแอบมาส่งข่าวแก่คุณหนู แต่ตอนนี้นางออกมานานแล้วเดี๋ยวจะถูกคนสงสัยเอาได้หมินหมินเดี๋ยวก่อน ซือซือเรียกสาวใช้คนสนิทไว้ก่อนที่นางจะทันได้เดินออกไป เจ้าคะ ส่งมือของเจ้ามาหมินหมินชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งแต่เมื่อโดนซือซือจ้องเขม็งก็ยอมแบมือทั้งสองข้างให้นางดูซือซือขมวดคิ้วมุ่นในทันทีที่เห็น มือของหมินหมินตอนนี้ซีดขาวและลอกเป็นขุยมีรอยแผลถลอกอยู่ 2-3 แห่งคิดว่าน่าจะเจ็บพอดู ข้าส่งเจ้าไปฝ่ายซักล้างแค่3 วันก็เป็นแบบนี้แล้วหรือ ซือซือกล่าวเสียงแผ่วพร้อมกับลูบนิ้วไปบนมือของหมินหมิน บ่าวได้ช่วยเหลือคุณหนูเรื่องแค่นี้เล็กน้อยเจ้าค่ะ คุณหนูอย่ากังวลเลย เจ้ารอตรงนี้ ซือซือเอ่ยก่อนจะเดินเข้าไปหยิบอะไรที่ตู้เก็บของเมื่อเดินกลับมานางก็ดึงหมินหมินให้นั่งลงบนตั่งเตี้ยข้างๆนาง ซือซือจับมือของนางมาแล้วทายาสีเขียวเนื้อข้นลงไปจนทั่ว รอให้ยาซึมแล้วค่อยไป เจ้าค่ะ หมินหมินยิ้มให้ผู้เป็นนายอย่างตื้นตันในขณะที่ซือซือมองมือที่มียาพอกจนหนาของหมินหมินด้วยความเจ็บปวดใจ นางแค่อยากจะส่งหมินหมินไปสืบข่าวแต่กลับเป็นการทำร้ายนางโดยไม่รู้ตัวแม้จะอยากได้ข่าวมากแค่ไหนนางจะไม่ยอมให้หมินหมินต้องลำบากอีก นี่คืออะไรหรือ มันคือถังซักผ้าหมินหมินตอบเหล่านางกำนัลที่มายืนมุงดูถังไม้ที่มีด้ามจับทำให้หมุนได้อย่างตื่นตาตื่นใจ ใช้งานอย่างไร นางกำนัลอีกคนถามหมินหมินจึงแสดงให้ดูพร้อมอธิบายว่า ขั้นแรกเจ้าใส่เสื้อผ้าสกปรกลงไปในถังแบบนี้ จากนั้นก็ปิดฝา เจ้าเห็นช่องเล็กๆด้านบนนี้ไหม นั่นแหละเจ้าเอาน้ำเทใส่ลงไป3กระบอกตามด้วยผงสบู่ จากนั้นก็ปิดฝา แล้วก็หมุนหมินหมินกล่าวเสร็จก็ใช้มือสองข้างจับด้ามไม้ที่ต่อยาวออกมาจากตัวถังที่ตั้งตามแนวระนาบวางอยู่บนโครงสร้างไม้ที่แข็งแรงพอประมาณเมื่อออกแรงถังไม้ก็หมุนไปตามทิศทางเดียวกันกับด้ามไม้เกิดเป็นเสียงดังซา ซา ผลักผลัก ของน้ำและเสื้อผ้าที่อยู่ในถัง การที่ผ้าถูกหมุนอยู่ในถังแบบนี้ก็เหมือนกับเราใช้ไม้ตีผ้า แต่เราไม่ต้องออกแรงมากแล้วมือก็ไม่เปื่อยด้วย เหล่านางกำนัลฝ่ายซักล้างต่างโห่ร้องอย่างตกตะลึงก่อนจะรีบมายืนต่อแถวใช้งานถังซักผ้านี้กันเป็นขบวนยาว เมื่อหมินหมินมาที่ลานซักล้างในวันถัดมานางก็เห็นชายร่างผอมผู้หนึ่งมายืนสำรวจถังซักผ้าอย่างสนใจโดยมีนางกำนัลหลายคนยืนดูเขาอยู่ข้างๆหมินหมินจึงเดินเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเสี่ยวอิงที่เห็นนางก็กล่าวทักขึ้นว่าหมินหมินเจ้ามาแล้ว ชายผู้นั้นเงยหน้าที่หวานราวสตรีขึ้นมองก่อนจะยืดตัวตรงแล้วส่งยิ้มแก้เก้อมาให้เมื่อเห็นหญิงสาวจ้องหน้าเขาเขม็ง เจ้าคือแม่นางตงหมินหมินใช่หรือไม่ ใช่ ท่านเป็นใครหมินหมินถามพร้อมส่งสายตาเคลือบแคลงไปให้ ข้าชื่อจางเซียนเจ๋อ ข้ามาจากสำนักวิจัยหลวงต้าจง สำนักวิจัยหลวงคือที่ใดข้าไม่เคยได้ยิน สำนักวิจัยหลวงเป็นสำนักพิเศษที่ฮ่องเต้ทรงเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นเป็นศูนย์รวมของผู้มีปัญญาความสามารถช่วยเหลือฮ่องเต้ออกแบบและคิดค้นสิ่งประดิษฐ์และสิ่งก่อสร้างที่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและบ้านเมืองหมินหมินฟังคำอธิบายที่ดูกว้างจนออกทะเลไปแล้วของจางเซียนเจ๋ออย่างไม่เข้าใจนัก ท่านต้องการอะไร หมินหมินกล่าวตัดบทอย่างรำคาญ เจ้าเป็นคนสร้างถังซักผ้านี่ใช่ไหม หมินหมินกรอกตาอย่างลังเลก่อนจะตอบว่า ไม่ใช่ จางเซียนเจ๋อมีสีหน้าฉงนเขาถามต่อมาว่า เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ ว่าใครเป็นคนสร้าง เป็นคนผู้หนึ่งที่ข้ารู้จัก ใครกัน ก็นางกำนัน ชื่ออะไรเล่า ข้าบอกท่านไม่ได้ ทำไมถึงบอกไม่ได้มีความลับอะไรหรือ จางเซียนเจ๋อรุกไล่ถามหญิงสาวอย่างไม่ลดละจนหมินหมินรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองเหงื่อแตกซก ไม่มี ก็แค่ นางไม่อยากให้ข้าบอก ถ้าอย่างนั้นบอกได้หรือไม่ว่านางอยู่ตำหนักไหน ตำหนักเหลียนฮวา ตำหนักเหลียนฮวา อยู่ที่ใด โอ้ยท่านก็ไปหาเอาเองสิ เย็นวันนั้นจางเซียนเจ๋อแอบตามหมินหมินจนนางกลับมาถึงหน้าประตูตำหนักเหลียนฮวาจึงเพิ่งรู้ตัวว่าโดนสะกดรอย ท่านตามข้ามาทำไม ตำหนักเหลียนฮวาอยู่นี่เองไกลเหมือนกันนะนี่ เล่นเอาข้าเหนื่อยเลย จางเซียนเจ๋อบ่นพร้อมกับเอามือพัดหน้าของตนเองขณะที่หมินหมินมองเขาด้วยสายตาประหลับประเหลือก เจ้าช่วยเรียกแม่นางถังซักผ้ามาพบข้าที เพราะแม่นางหมินหมินไม่ยอมบอกชื่อคนแก่เขา เขาจึงจำต้องเรียกหญิงปริศนาผู้นี้ว่าแม่นางถังซักผ้าไปก่อน ท่านจะต้องพบนางให้ได้เลยใช่หรือไม่ ใช่ เขาตอบพร้อมยิ้มกว้าง อย่างนั้นรอข้าอยู่ตรงนี้ ห้ามเข้ามาในตำหนักเด็ดขาด เข้าใจไหม นางกล่าวกำชับพร้อมชี้หน้าเขาอย่างดุดัน เข้าใจ เข้าใจ เขาตอบอย่างกระตือรือร้นหมินหมินเดินอย่างรีบเร่งเข้าไปหาซือซือที่นอนอ่านบันทึกการเดินทางอยู่ในห้องบรรทม นางเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก่อนจะถามผู้เป็นนายอย่างร้อนใจว่า เราควรทำอย่างไรดีเจ้าคะ ซือซือนิ่งคิดอยู่ครู่ใหญ่ นางลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวว่า หมินหมิน เจ้าไปบอกให้เขามาหาข้าที่ประตูหลังตำหนัก เสี่ยวผิง เจ้าไปดูลาดเลาให้ข้า อย่าให้ใครผ่านไปแถวนั้นได้ พูดจบซือซือก็นั่งลงตรงหน้าคันช่อง มือก็หยิบพู่กันขึ้นมาจุ่มลงบนผงแป้งสีแดง จางเซียนเจ๋อเดินตามหมินหมินมาอยู่ที่ประตูหลังของตำหนัก เขาดูสงสัยแต่ไม่กล้าถามอะไรให้มากความ ไม่นานร่างเล็กของแม่นางผู้หนึ่งในเครื่องแบบนางกำนันก็โผล่ออกมาจากประตู ใบหน้าจิ้มลิ้มของนางมีกระสีแดงอยู่เต็มสองข้างแก้ม คิ้วที่หนาและเข้มนั้นดูไม่เข้ากันกับริมฝีปากรูปกระจับคู่เล็กของนางเอาเสียเลย แม่นาง ข้ามีนามว่าจางเซียนเจ๋อ มาจากสำนักวิจัยหลวง ไม่ทราบว่าแม่นางมีนามว่าอะไร ใต้เท้าเรียกข้าว่าเสี่ยวซีก็ได้เจ้าค่ะ แม่นางเสี่ยวซี เจ้ายังเก็บกระดาษที่ออกแบบถังซักผ้าเอาไว้หรือไม่ ไม่มีเจ้าค่ะ ข้าไม่ได้ออกแบบลงบนกระดาษ แย่จริง อย่างนั้นเจ้าช่วยวาดออกมาให้ข้าสักแผ่นได้ไหม ใต้เท้า หากท่านสนใจถังซักผ้า ท่านสามารถนำมันไปศึกษาและวาดแบบจากตัวถังจริงได้เลยเจ้าค่ะ หากแต่จางเซียนเจ๋อกลับมีสีหน้ายุ่งยากใจ แต่ยังมีกลไกอีกหลายส่วนที่ข้าต้องการจะถามเจ้า เอาอย่างนี้ดีหรือไม่ พรุ่งนี้เช้าข้าจะมารับเจ้าไปสำนักวิจัยหลวงด้วยกัน ให้เจ้าไปอธิบายกลไกของถังซักผ้าให้พี่น้องในสำนักของข้าฟัง ใต้เท้าจาง ขออภัยที่ข้าไม่อาจรับนัดท่านได้ ข้ายังมีงานในตำหนักที่ต้องทำอีกมากมาย หวังว่าใต้เท้าจะเข้าใจ ซือซือพูดไปอย่างนั้น แต่เหมือนจางเซียนเจ๋อจะไม่เข้าใจ วันต่อมาเขาก็ยังมารอนางที่หน้าตำหนัก จนถึงบ่ายจึงได้จำใจเดินกลับไป นางกำนัลหลายคนในตำหนักเหลียนฮวาเริ่มสงสัยกันแล้วว่าชายหนุ่มหน้าหวานผู้นี้คือใครกัน ซือซือเห็นว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปพวกนางต้องนำเรื่องไปแจ้งแก่ไทเฮาแน่ นางต้องรีบทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับนางกำนัลสอดรู้พวกนี้